ตองแม่พี่บอกว่าหลังแต่งงานน่ะตองต้องลาออกจากงานแล้วก็ต้องมีลูกชายให้แม่พี่ภายในเวลา1 ปี ส่วนพ่อพี่บอกว่าจะให้สินสอดตองแค่90,000ส่วนครอบครัวของตองอ่ะต้องให้สินสมรสครอบครัวพี่1,800,000แล้วพรุ่งนี้เราก็จะแต่งงานกันอยู่แล้วถ้าตองไม่ยอมรับเงื่อนไขเนี้ย งานแต่งก็ล่มไปเลยตองคงไม่อยากให้คนอื่นอ่ะมาหัวเราะเยาะหรอกใช่ไหม
พี่น็อต นี่ครอบครัวพี่จะเอาอะไรอีกเรื่องนี้เราก็คุยกันไปแล้วนี่แล้วมันมีเงื่อนไขอะไรอีกอะ พี่บอกตองมาเลยจะให้ตองทำอะไรอีกถ้าเงื่อนไขมันเยอะแยะเกินไปเนี่ยตองไม่ยอมแน่นอน
เมื่อคืนน่ะครอบครัวพี่ประชุมกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเงื่อนไขดังนี้ เงื่อนไขแรก หลังจากแต่งงานน่ะตองต้องลาออกจากงานแล้วก็มาดูแลครอบครัวพี่และดูแลพ่อแม่พี่ทั้งวัน และพี่ก็จะให้เงินเดือนตองเดือนละ15,000ส่วนเงื่อนไขที่สองเนี่ยตองต้องเอาเงินเก็บของตองทั้งหมดที่ตองเก็บมาได้เนี่ยโอนไปให้แม่พี่เป็นคนเก็บตองจะได้ไม่ต้องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไงหลังแต่งงาน
พี่น็อต เงินเดือนพี่เนี่ยแค่15,000เงินเดือนตอง30,000ใครกันแน่ที่ควรจะลาออกจากงานคะ แค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตองเนี่ยมันก็เกิน6,000แล้วเงินพี่มันจะไปพออะไรแล้วตองเนี่ยทำงานหาเงินเองใช้เงินเองตองไม่เคยคิดจะขอเงินพี่สักบาทเดียวเลยนะ
งั้นตองก็ไม่ต้องลาออกก็ได้ ตองเอาเงินเดือนของตองทั้งหมดอ่ะโอนมาเก็บไว้ที่แม่พี่และตองก็ต้องมีลูกชายให้แม่พี่ภายในเวลา1 ปีด้วย
พี่น็อตนี่พี่เพ้อฝันอะไรคะ ทำไมเงินเดือนตองจะต้องโอนไปให้แม่พี่ด้วย แล้วบ้านพี่เนี่ยมีมรดกอะไรให้สืบทอดคะ แล้วเรื่องลูกก็เหมือนกัน พี่ไม่รู้เหรอคะ ว่าการจะมีลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายหญิงฝ่ายเดียวมันก็ขึ้นอยู่กับฝ่ายชายเหมือนกัน พี่เองมั่นใจเหรอคะว่าจะทำได้อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขสองข้อเนี้ยตองขอกลับไปคิดดูก่อนค่ะ แล้วมีเงื่อนไขอะไรอีกคะ
ตองก็อายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะถ้าตองเลิกกับพี่ไปอ่ะตองจะหาผู้ชายดีๆแบบพี่ได้ที่ไหนอีก เงื่อนไขที่สาม ตอนแรกอ่ะค่าสินสอดที่เราตกลงกันไว้อ่ะเป็น180,000ใช่ไหมแต่พี่มองว่ามันเยอะเกินไปพี่เลยจะให้แค่90,000ส่วนครอบครัวตองอ่ะต้องให้สินสมรสครอบครัวพี่1,800,000 บาท
นี่มันเหมือนโดนปล้นกันเลยนะคะ พ่อแม่ของตองอ่ะเขาเข้าใจนะว่าครอบครัวพี่มาจากชนบทแล้วพ่อแม่พี่ก็ส่งเสียให้พี่ได้เรียนสูงๆจนจบแล้ววันที่เราคุยกันเรื่องขอลดค่าสินสอดที่ครอบครัวพี่มาขอตองให้เหลือ180,000อ่ะทางเราก็ยอมแต่นี่มาขอเรียกร้องตองเพิ่มให้มาจ่ายอีก1,800,000เหรอคะพี่พูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงคะ พ่อแม่ตองอ่ะเขาเลี้ยงตองเขาก็อยากจะเห็นตองมีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่ดีแล้วพี่ไม่สงสารเขาบ้างเหรอคะทำไมไม่คิดถึงใจเขาบ้าง
ตอง ยังไงอ่ะตองก็ต้องแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพี่อยู่แล้วอ่ะเงินของครอบครัวตองอ่ะยังไงมันก็ต้องเป็นเงินของครอบครัวพี่พี่แค่ให้ตองอ่ะโอนมาล่วงหน้าก็แค่นั้นเอง
พี่น็อตนี่พี่ทำให้ตองได้เห็นอะไรเยอะแยะเลยนะ แล้วมีเงื่อนไขอะไรอีกอะคะ
เงื่อนไขที่สี่ทรัพย์สินแล้วก็สินสมรสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านที่พ่อแม่ตองซื้อให้ตองต้องโอนมาเป็นชื่อของพ่อแม่พี่พี่เป็นหัวหน้าครอบครัวทุกอย่างอ่ะมันต้องอยู่ภายใต้การจัดการของพี่
แล้วเงื่อนไขที่5ล่ะคะมีอีกไหม
มีสิตองใจเย็นๆนะแล้วก็ฟังที่พี่พูดก่อน เงื่อนไขที่ห้า ตองต้องซื้อรถยนต์ให้ครอบครัวพี่ที่มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า900,000 บาท เพื่อนพี่ที่แต่งงานไปอ่ะฝ่ายหญิงเขาให้รถเบนซ์กับครอบครัวเขาเลยนะ ครอบครัวของตองอ่ะต้องไม่น้อยหน้า
แต่ว่าบ้านที่เราจะแต่งงานกันน่ะมันก็อยู่ติดที่ทำงานตองอยู่แล้วนี่คะแล้วจะมีรถไปทำไมอะ
ตอง เราแต่งงานกันนะมันจะไม่มีรถได้ยังไงครอบครัวของตองอ่ะรวยจะตาย เวลาเราไปไหนมาไหนอ่ะมันจะได้เดินทางสะดวกไง
โอเคค่ะ งั้นตองจะยอมเพิ่มรถให้แค่นี้พอหรือยังคะ
เดี๋ยวก่อนสิตองมีอีกสองเงื่อนไขฟังให้จบก่อนสิ
งั้นก็บอกมาเลยค่ะมีอะไรอีกคะ
เงื่อนไขที่หก ตองมีบ้านเช่าใช่ไหมที่ตองปล่อยเช่าอยู่อะ ตองเอาบ้านหลังนั้นอะโอนมาเป็นชื่อของน้องชายพี่ถือซะว่าเป็นของขวัญที่พี่สะใภ้ให้กับน้องเขยไง
แล้วเงื่อนไขสุดท้ายคืออะไรคะ
เงื่อนไขสุดท้าย ต่อไปเนี้ย ตองแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพี่แล้วตองต้องตัดขาดจากครอบครัวของตองตองจะกลับไปหาครอบครัวตองบ่อยๆไม่ได้มันดูไม่เหมาะสม
พี่น็อตนี่ตองแค่จะแต่งงานกับพี่นะตองไม่ได้จะมาขายตัวให้ครอบครัวของพี่และจะให้ตองมาตัดขาดกับครอบครัวของตองพ่อแม่ตองเนี่ยไม่มีทางหรอกค่ะถ้าตองทิ้งพวกเขาอ่ะแล้วเขาจะอยู่กันยังไงคะใครจะดูแลพวกเขา
ตองยังไงพ่อแม่ของตองอ่ะก็ต้องไปอยู่บ้านพักคนชราอยู่แล้วตองจะคิดมากไปทำไม ตองอ่ะมีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่พี่นะมันเป็นหน้าที่ของลูกสะใภ้ แม่พี่เคยพูดไว้ว่าถ้ามีลูกสาวอ่ะในเมื่อตอนแต่งงานออกไปแล้วอ่ะมันก็เหมือนน้ำที่ถูกสาดออกไปแล้ว ต่อไปเนี้ยตองอ่ะไม่มีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวตองอีกต่อไปแล้วนะ
ตองแค่จะแต่งงานมันไม่ได้หมายความว่าตองจะต้องยกทุกสิ่งทุกอย่างให้ครอบครัวของพี่ นี่พี่คิดว่าตองหาสามีไม่ได้จนต้องยอมทุกอย่างแบบนี้เหรอ พี่ดูถูกตองเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ตอง ตองใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งโกรธพี่ทุกอย่างที่พ่อแม่พี่พูดอ่ะเขาหวังดีกับเราสองคน
ไม่ต้องหวังดีค่ะ เพราะว่าเงื่อนไขที่พี่พูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นธรรมเลยแล้วครอบครัวตองเขาไม่มีทางยอมรับเรื่องนี้หรอกนะคะ
ตองพรุ่งนี้เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะตองยกเลิกงานแต่งไม่ได้หรอกทุกคนเขารู้กันถึงไหนแล้ว ตองคงไม่อยากขายหน้าเพราะว่าเรื่องแค่นี้หรอกใช่ไหม
พี่น็อต พี่หลอกตองมาตลอดแต่ตอนนี้ตองเห็นความจริงทุกอย่างหมดแล้ว พี่ก็แค่อยากจะได้ทุกอย่างไปจากตองพี่คิดว่าตองไม่กล้ายกเลิกงานแต่งงานเหรอ ครอบครัวตองอ่ะเขาไม่ยอมทนเห็นตองมานั่งเจ็บปวดอยู่แบบนี้หรอก และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย งานแต่งก็เป็นอันยกเลิกนะ พี่ก็ไปตามทางของพี่ส่วนตองก็จะไปตามทางของตอง
ตองจำพูดของตองไว้เลยนะ ชาติเนี้ยตองไม่มีวันเจอผู้ชายดีๆแบบพี่อีกแล้ว
เหรอคะ คนแบบพี่เนี่ยไม่มีใครเอาหรอกค่ะ ถ้านอกจากตองแล้วมันก็ไม่มีใครเอาพี่แล้วออกไปได้แล้วค่ะ
อย่าลืมคำพูดของตัวเอง
ไปเลยนะคะไปแล้วไม่ต้องกลับมานะเพราะตองไม่อยากเห็นหน้าพี่แล้ว ก่อนที่เราจะแต่งงานกับใครเราก็ควรจะเลือกคู่ครองที่ดี